เออว่างอลังการคักบ่ คักแน่แท้ว่า เบิ่งโลดจ้ะคน อันนี้คือคนลงลางมา ล่างไหลมา อยู่วัดหลวงปู่ศิลาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าเบิ่งโลดว่าคนหน่อยคนหลายส่ำไหน ส่วนตรงจุดนั้นก็จะเป็นโรงทานนะคะ โอ้ย นี่แหละบุญบารมีของหลวงปู่ศิลา ผู้คนหลั่งไหลมา หลายคักหลายแน่ จังได เอาเดี๋ยวสิพาไปหาเลาะเบิ่งเลาะชมอยู่ด้านในว่าเพิ่นมีหยังแหน่เฮ็ดหยังแหน่จ้ะ อันคนมาหลายหลายจ้ะพุ่นน่ะ เบิ่งอาณาจักรของเพิ่น หลวงปู่ศิลาพุ่นน่ะรถติดรถหยัง เจ้าเบิ่งรถพูดมองเพิ่นสิปลูก สร้างไอ้ อาณาจักรเพิ่น ไอ้สร้างไอ้ จำลองขึ้นเป็น โน่นเสาเอกว่าซั่นเพิ่นว่า พุ่นล่ะ ถนนหนทาง เป็นจั่งใด คนหลั่งไหลมาทั่วสารทิศจ้ะ อาณาจักร แต่ว่าเป็นขี้ดินทรายก็บ่ติดแล้วว่ะ โอ้ สร้างคักสร้างแน่ของเจ้า บริเวณนี้ล่ะเพิ่นสิสร้าง อุทยาน แต่ว่าดินบ่ติดตีนเนาะดินบ่เหนียว เดินไปได้เสยเห็นไหม ฮะ เออ เดินไปไสล่ะเฮา เดินได้เสืบสำบายว่ะ พุ่น โอ้เพิ่นสร้างขึ้นอยู่ เดินได้สบาย ว่ามันสิติดตีน ได้เงินมาแต่ไสแน่เนาะมาสร้างมาแปลง เออพูดอ่ะเบิ่งโลดเบิ่งโลด โอ้ยอีก็สิบ่เป็นพันไร่พุ่นร้อยไร่พุ่นติ เบิ่งโลดจ้ะนี่อาณาจักร เจ้าว่า <laughs> คักแน่ อืม เดี๋ยวสิเดินไปดู ไปดูไอ้ จุดที่เพิ่น ยก เพิ่นเอิ้นเพิ่นยก พุ่น อ่า เครนสองตัวสามตัวพุ่น อลังการงานสร้างใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการ เป็นจังไดจ้ะ อลังการ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปพุ่น เพิ่นมาจากห้อง
นี่แหละจ้ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จะสร้างพระธาตุนะคะ นี่แหละจ้ะ เพิ่นยกเสาขึ้นจ้ะ ยกเสา เพิ่นเอิ่นว่าเสาเอกเสาโทนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น สถานที่จะสร้าง พระธาตุ เพิ่นเอิ่นว่า โน่นสาวเอ เพิ่นบอกว่า ก็บ่รู้คือกันล่ะจ้ะว่าประวัติเป็นมาแบบใดแต่ ตอนนี้เพิ่นกะ จัดพิธียก วางศิลาฤกษ์ ที่สร้างพระเจดีย์อยู่ที่ตรงจุดนี้นะจ๊ะ จุดนี้ก็อุทยานหลวงปู่ศิลาอยู่ด้านหลังค่ะ อยู่ด้านหลัง ที่จะสร้าง ก่อนสิไปสิมาก็มาไหว้พระไหว้เจ้าไหว้สงฆ์ก่อนแล้วจะขอพงขอพรน้ำเพิ่นเนาะ ได้มาร่วมบุญน้ำเพิ่นร่วมบุญยกพระธาตุจ้ะ อยู่ตรงจุดนี้จ้ะ วันนี้กุลปาลีก็มาสายไป จักหน่อยจ้ะ หลังจากเพิ่นทำพิธีเสร็จจังมาถึงจ้ะ ก็ไม่เป็นไรจ้ะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ นี่แหละจ้ะ สถานที่ตรงนี้จะยกพระธาตุ เป็นเจดีย์จ้ะ กำลังจะก่อก่อสร้างจ้ะ อีกกี่ปีจะเสร็จก็ไม่รู้คงไม่นานเราจะเห็น ขนาดทำพิธีเสร็จ เรียบร้อยทำพิธี สร้างเลยได้จ้ะบ่ได้หยุดได้หย่อนจ้ะทีมงานสร้าง สร้าง คิดว่าอีกไม่นานคงจะเสร็จสมบูรณ์นี่แหละจ้ะเป็นยังไงจ้ะอันนี้คือฐานนะคะ ที่จะสร้างเป็นพระเจดีย์จ้ะ คุณนะ เดี๋ยวทำบุญน้ำเพลินก่อนจ้ะ การทำบุญนี้ก็แล้วแต่เราจะมีกำลังและศรัทธาที่จะทำนะจ๊ะ ตรงจุดนี้ก็จะ ก็จะใส่เงินเหรียญเงินใบแล้วแต่จ้ะก็จะโยนลงไป ตรงฐานที่ ข้างล่างค่ะ ข้างล่าง ก็เอิ่นว่า วางศิลาฤกษ์ก็เราก็จะยกไปโยนลงไปด้านล่างจ้ะ นี่จ้ะ ฐานตรงจุดนั้น ที่กิ่งเพิ่น ทำพิธีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะ ตรงจุดนี้เราก็มาเก็บภาพบรรยากาศ ช่างหรือเก็บภาพบรรยากาศ ที่จะสร้างก่อเจดีย์ขึ้นตรงจุดนี้ให้ทุกๆคนได้ชมด้วยกันนะคะ ตอนเช้ามีผู้คนมาเยอะมากๆจ้ะ เพิ่นจัดพิธีไปเรียบร้อยจ้ะ เหลือแต่สร้างต่อไปก็จะสร้างคงจะไม่นานเราก็จะ ได้เห็นความต่างหรือว่าอลังการเกิดขึ้นอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็เหมือน มีภาพจำลองให้เราเห็นอยู่ก็จะเป็นองค์เจดีย์ องค์เจดีย์ก็จะ สร้างขึ้นคล้ายๆประเทศเพื่อนบ้านเฮาจ้ะ ประเทศลาว เห็นองค์เจดีย์ที่จำลองขึ้นอยู่ตรงจุดนั้นนะคะ แต่เห็นบอกว่าเป็นโนนสาวเอ ก็บ่รู้ที่ไปที่มาว่า ประวัติเป็นแบบไหนยังไงพระอาจารย์แต่ก่อนจะไปประดิษฐานหรือว่าไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหนบ้างเราก็ไม่รู้นะคะ ไป ได้ยินว่าเพิ่นไปปฏิบัติธรรมอยู่แถวโนนสาวเอบาดนี้โนนสาวเนื่องจากอยู่โนนสาวเอก็สงสัยจะเป็นสถานที่ไม่กว้างพอเพราะว่า เคยไปเห็นอยู่จ้ะ ก็เลยนำมาประดิษฐ์หรือว่าจำลองหรือว่าสร้างขึ้นอยู่ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆที่เพิ่นเว้าเพิ่นเล่ามาให้เฮาฟังเนาะจ้ะ ที่จ้าเดี๋ยวเรา เดินชมเดินดูหรือว่า ชมบรรยากาศในงานอยู่ที่ อุทยานหลวงปู่ศิลาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ นี่ละจ้ะ คนมีบุญบารมีหลายเนาะเฮาก็ไปเพิงบุญบารมีหลวงปู่ศิลาจ้ะ ฉันก็ไปตลอดฉันอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกันมีเวลาว่างแวะเวียนไปสักการะบูชา องค์รูปเหมือน อยู่ริมทางของหลวงปู่ ศักดิ์สิทธิ์มากๆจ้ะ ขออะไรก็ ที่ส่วนมากถ้าเราทำ ทำดีคิดดีก็จะสำลิดผลจ้ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะแต่ส่วนกุลปาลีก็เชื่อค่ะเชื่อเพราะว่าไปขอปูบ่อยๆจ้ะ ส่วนมากก็จะสำลิดผลนะคะ บ่ว่าทางไกลทางไกลตัวสารทิศประเทศเพื่อนบ้านเฮามากะมาหลายจ้ะเพื่อนบ้านก็คือประเทศลาวเฮานั่นล่ะจ้ะ มาตรงจุดนี้มากมายเลยนะคะ กรุงเทพกรุงไทยก็เห็นมาหมดห้างร้านต่างๆนี่แหละจ้ะ ความศรัทธาองค์ปู่เพิ่นกะ เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะจ้ะ อายุจะแปดสิบแล้วนะคะ ปู่หลวงปู่ศิลา ท่านใจดีมากๆ สาธุเด้อหลวงปู่เอ้ย